ต้นจำปาขาวประวัติศาสตร์ 700 ปี อยู่ที่นี่ครับ วัดกลาง ตำบลนครไทย อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก เราเข้าไปดูข้างในกันครับ ไปข้ามถนนกัน ว้าว ประตูอลังการมากครับ ภายในวัดแห่งนี้คือแหล่งโบราณสถานโบราณวัตถุวัดกลาง หลวงพ่อหิน อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก ภายในบริเวณวัดครับ ร่มรื่นดีนะครับ วัดก็ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ เป็นอาณาบริเวณภายใน พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ต้นไม้ที่อยู่ด้านหลัง อนุสาวรีย์พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ตรงนี้ก็คือ ต้นจำปาขาว อายุกว่า 700 ปี เราก็ไปชมกัน นี่ครับท่านผู้ชม ทำที่ล้อมรอบไว้อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ มีไม้ค้ำเอาไว้ด้วย จำปาขาว ต้นนี้เลยครับท่านผู้ชม จำปาขาวอายุกว่า 700 ปี นี่คือแผ่นป้ายข้อมูลต้นจำปาขาวต้นนี้นะครับ จำปาขาว แล้วก็มาสร้างองค์ใหม่ ทดแทนองค์ใหญ่กว่าเดิมนะครับอยู่ข้างหน้า บริเวณนี้คือบริเวณกลางเมืองนครไทยนะครับ เป็นวงเวียนเล็กๆอยู่ตรงนี้ นครไทย